ผมเอ้ยอย่าเบรกอย่ามาขวางทางเราไปให้หมด โอ้ยอย่าเชี่ยวโอ้โหแรงจริงครับผมหมูไต่ถังเลยดิโอ้โห โอ้ยโอ้ รถแรงจริงครับผม สวัสดีครับผมนิ Percussion นะครับเดี๋ยว ทุยไม่ได้พูดนานแม่งพูดไม่ชินโอเค ยินดีต้อนรับสู่เกม GTAV Modify ใน part ที่ 59 นะครับผมใช่ปะวะเออใช่แหละ จำไม่ผิดนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ <laughs> ต้องบอกได้ว่า พอดีว่าจอคอมมันไม่โอเคก็เลยต้องรอซื้อจอคอมใหม่ตอนนี้ได้จอคอมมาใหม่แล้วจัดมาทำคลิปกันดีกว่า นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาทำการเดินทัวร์ครับผมรถที่เราเคยแต่งทั้งหมด นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรถที่แต่งมาทั้งหมดนะครับผมโหไล่มาเลยเนี่ย แต่ละคันนี่แจ่มๆทั้งนั้นนะ <laughs> ความจริงแล้วมีอีกหลายโรงรถนะนี่ไม่รวมกับพวกอะไรนะขับเฮาส์พวกมอเตอร์ MC ครับผม พวกมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูรถที่เราจะทำการแต่งในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นรถสปอร์ตที่ น่าจับตามองอีกคันหนึ่งครับผมมันอัปเดตมาสักพักแล้วแต่ไม่มีเวลาไปแต่งทีครับผม มันคือคันเขียวเลยไอ้เขียวคันนี้ กดที่แล้วโอ้คันนี้นะครับผม มันมีชื่อว่าอะไรวะลืมชื่อ <laughs> กดดูในร้านค้าก็ได้ง่ายกว่า คัน ไหนอะอ๋อนี่ครับผม โอเซลอต อะไร Penetrator ทุกอย่างเคยแต่งไปยังวะน่าจะยังไม่เคยแต่งนะคิดว่า โอเคจัดไปเพื่อว่าเพลงราคาเท่าไหร่นะตอง8เลยเหรอ ตะกี้บอกว่ารถสปอร์ตใช่ไหมความจริงไม่ใช่สปอร์ตผมมันคือซุปเปอร์คาร์โอ้โหมั่วแล้ววันนี้ ไม่ได้แต่งนานอาการนี้เริ่มออกผมโอ้โห880,000ครับผม ราคานี่แพงใช้ได้ จัดไปแต่งดีกว่า มา test รถก่อน ใครโทรมา วางสายไปไม่คุย เนี่ยผมรถสปอร์ต ไม่ใช่สปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ผมโอ้โหแรงมาก หัวนี่คล้ายแบบพวกหัวกระสุนเลยเอ้ยโอ้ดูดิ โอ้โห แรงแรงจริงครับผมเครื่องยนต์นี่ข้างหลังนี่เห็นได้เลยครับผมเป็นลูกสูบโอ้โหเลยทุกอย่าง รับประกันเรื่องความแรงครับผมเรื่องความแรงนี้ให้เต็มร้อยเลยโอ้โหเฮ้ยเลยอูชิบหายครับชนอีก ขอโทษครับ ว่าจะฟักแล้ว โทษครับโทษครับ โอเคถึงอู่กลางแล้ว มาแต่งดีกว่าโอ้ไม่ได้แต่งนาน ลืมหมดแล้วเนี่ยต้องทำไงมั่วเนี่ยโอเคก่อนถึงก่อนอื่นก็แต่งรถก่อน เดี๋ยว เครื่องคิดเลขอยู่ไหนไม่ได้เตรียมไว้ ไม่ได้เตรียมนานครับผม ไม่ได้ถ่ายทำนาน มาเดี๋ยวก่อนซ่อมรถก่อนโอ้โหสภาพรถหน้ารถนี่ยับเยินเชียว โอ้โหตัง ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานก็ต้องมัวเล่นไฮนะครับผมไฮกับ MC นี่ หาเงินใช้ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจน มาเข้าเรื่องดีกว่ามา แต่งสุดให้หมดครับผมอัปเกรด armor กับอัปเกรดเกราะ ของคนของรถ เบรก จัดไป bumper ด้านหน้า เอาแบบไหนดี แบบไหนสวยๆมั่ง carbon splitter อันนี้มันจะเหมือนคล้ายๆอะไรอิตาลีอาร์จีอะไรอะไร GTB ทุกอย่างที่เราเคยแต่ง แบบเนี้ย กันนะ เอาอันนี้แล้วกัน Open Grill Carbon Bumper แล้วก็ Bumper ด้านหลัง มีจำๆอันไหนจำๆมั่ง อันนี้ก็สวย นี่แล้วกัน เฮ้ย เหมือนกันนะเอาง่าย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วผมเอานี่แหละ Engine จูนเครื่องด้านหน้าเหรอ เครื่อง จูนเครื่องไป Air Filter นะมีแต่ง Air Filter ด้วยโอ้โหแจ่มเลยอ๋อมันคือตัว Air Filter นี่เอง อ๋อ กดซูมได้ไหมซูมได้ โอเคมันคือตัวนี้ Air Filter โหแสดงว่า เครื่องยนต์นี่สุดยอดผม เครื่องกรอง Air Filter นี่คือตัวกรองอากาศใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะข้อมูลไม่เป๊ะนะผม ใครรู้ก็บอกกันได้นะผมเอาไหนดีวะเนี่ย อันนี้สวยว่ะ สีโครมเอาสีดำแล้วกัน Black Air Filter คันนี้แต่งมาคันสีอะไรเดียวเนี่ยไม่ได้คิดเลยนะ อันนี้คืออะไรอะ Valve Cover อ๋อไอตัวกันไอที่ฟิลเตอร์เมื่อกี้ผมข้างๆมันคือตัวปิดวาล์วนั่นเอง สีอะไรดีสีโครมก็สวยเนี่ย เอาเป็นสีเดียวกับรถก่อนละกัน เฮ้ย สีดำดีกว่าคอนเซปต์ด้านสีดำสีด้านหลัง ท่อไอเสีย โหท่อ อย่างรถ10 ล้อโอ้โหดูรถไม่ใช่แล้วไม่ใช่สปอร์ตแล้วไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์เนี่ย ท่อนี้เลย Twin Racing ท่อคู่แบบสองฝั่งเลย ด้านหน้ารถ เอาไงดีแต่งไงดี เอาหูสักหน่อยแล้วกันอะ เพื่อความสบายใจ แล้วมันไม่อยู่ตรงกลางด้วยไงอยู่ตรงกลางวะเนี่ยเหมือนจะไม่ตรงกลางนะเนี่ย เนี่ยผม เสียงแต่แล้วเอาเป็นเสียงรถบรรทุก ให้ดูเหมือนเป็นรถใหญ่ทั้งที่มันก็เล็กแค่นี้แหละครับผม <laughs> เฮ้ยนีออนไฟนีออน สี่ทิศเดี๋ยวสีนีออนเข้ามาเปลี่ยน แล้วก็การขโมยมีอยู่แล้ว ป้ายทะเบียน เหมือนเดิมผม Yellow on black ตัวอักษรสีเหลือง ป้ายสีดำเนี่ยนะเข้าเรื่องแล้ว เปลี่ยนสีรถ สีอะไรดี สีโครม โอ้โห ไม่ใช่ละ สีคลาสสิก สีคูล สี โอ้โห ส้มแป๊ดเลย เฮ้ย สวยนะ ทำเป็นเล่นไป ส้มๆเหลืองๆ เมด โอ้โห สีสักๆ แมวสีสักๆดี เมทัลลิกยังสวยกว่าเลย เฮ้ย สีดำสวยว่ะ เมทัล เฮ้ย กดผิดไปกด แหมกดผิด กดผิด เอาเป็นสีคูลแล้วกันอะ สีส้มๆเหลืองๆเนี่ย สวยดี ติดสัญลักษณ์คูลด้วย เฮ้ย สวยสวย ไม่ค่อยชมตาสัญลักษณ์คูลเวลาแปะรถอย่างนี้นานแล้วเนี่ย แต่อันนี้สวยจริงครับผม เอาแบบไหนดีนะ เอาแบบ cover สีดำ ส้มดำดีกว่า กำลังสวย Full Carbon Street Skirt ครับผม สปอยเลอร์ด้านหลัง แบบไหนดี ไม่ต้องสูงมากก็ได้มั้ง เพราะว่า มัน รถมันเหมือนด้านหน้ามันทรงเตี้ยเนาะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเลย นี่แล้วกัน ชอบอันนี้นะส่วนตัว transmission ระบบเกียร์ เพื่อความแรงในการเหยียบ <laughs> ติดเทอร์โบด้วย ล้อรถ โอ้โห ล้อเดิมก็สวยแล้วนะ เอาเป็น High End แล้วกัน High End แบบไหนที่จะเข้าล่ะ อ้าว กดผิด ครับ Carbon Shadow โอ้โห เป็นของแพงเงี้ย ลั่นครับผม ที่โทษทีลั่น คีย์บอร์ดไม่ดีครับผม คีย์บอร์ดไม่ดี เฮ้ย นี่สวยว่าเบส เอาเนื้อกันเบส อ่ะ จัดมา ไม่เคยใช้ เปลี่ยนสีล้อด้วย เอาเป็นสี อะไรดี สีส้ม จะตัดไหมอะ สีส้มก็สวยนะ แต่สีดำดีกว่ามั้งเนี้ย สีดำ แบ็คไปเลย ง่ายดี ไม่ต้องเถียงกันมาก ติดยางแบบมียี่ห้อด้วย กันกระสุนด้วยยางอ่ะ กันไอ้พวกมือบอลมายิงล้อ คูล้อยิ่งเยอะอยู่ สีเบิร์นยางเอาเป็นสีส้ม หน้าต่างเอาเป็นทึบไปเลยแล้วกัน อากาศมันร้อนครับผมเมืองไทย แต่รถอย่างนี้แนะนำว่าอย่าไปขับในเมืองไทยครับผม เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวลำบาก <laughs> ก็ว่าไป สีเนียเป็นสีส้มแล้วกัน ไหนนะ orange โอเคเจอแล้ว โอเค แต่งครบแล้ว โอ้สวยเหมือนกันเนี่ย คันนี้กูชอบว่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรวมเงินสักครู่ เอ้ย ลองกดขายก่อน ขายได้600,000 โอ้โห แต่งไป น่าจะหลายล้าน น่าจะหลักล้านอะ ทำไม ใจดำขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวลอง รวมเงินสักครู่ครับผม โอเคผมรถคันนี้เราใช้งบประมาณในการแต่งไปทั้งหมดนะครับผม 467,620 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม 467,620 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราทำการ test รถกันดีกว่านะครับผม ตัดไปตอน test รถกันเลยป่ะ โอเคมาตัดมาช่วงตอน test รถนะครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวเรา test กัน ทางตรงก่อนนะครับผมเอ้ยอย่ามาขวางทางเราไปให้หมด โอ้โหอย่าเชี่ยวโอ้โหแรงจริงครับผมหมูไต่ถังให้ด้วยโอ้โห โอ้ยโอ้ รถแรงจริงครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้ยโทษครับโทษครับ เกะกะนะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ครับผม speed ต้นนี่แม่งของจริงแล้ว speed ไปก็ใช่ย่อยอย่างว่าเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ สมชื่อรถซุปเปอร์คาร์นะผมยังสปอร์ตอีกแม่ เห็นทรงนี้นึกถึงพวกรถสปอร์ตไง แต่นี่นะมันคือรถซุปเปอร์คาร์เฮ้ยเลย โทษครับโทษครับ ไม่เป็นไรนะทายาหมอกซิ20ก่อนเดี๋ยวก็หาย <laughs> สวยไป รับกรรมไปนะผมจังหวะนี้ อ่อนมาแล้วอ่อนเฮ้ยเดี๋ยวเรา รับผู้หญิงไปนะ ไป test รถดีกว่า ฟูด่าโง่อีกอะ ไปพี่ไม่ใช่น้องสาวไปเปล่าอ่ะไปเว้ยอ้าวเห็นสภาพรถอย่างนี้ กระโปรงหน้าเปิดหมดแล้วโอ้โหยังจะไป
Let's find someplace quiet, baby.
อะไรอะหาที่เงียบๆกันดีกว่านะที่รัก เงียบๆฟังเสียงพี่ก็ไม่เงียบแล้วน้องเสียงเครื่องพี่อะไรอ่อนพาไป test รถ คุณมาผิดรายการแล้วครับผมนี่มันคือรายการ GTAV Modify เราจะมาทำการ test รถนะครับผมมา ฟักได้ถนนคนเดินเราไป เราบอยเราไปหมด เราจะ test รถ <laughs> โรคจิตวะกูเนี่ย ทางถนนมีให้ test รถไม่ test รถมาเดิน test บนทางเท้า อุ้ย เป็นไรไหมวะไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องสาวโอ้โหชุดนี้แจ่มจริง <laughs> ก็ว่าไป test รถบนถนนเบื่อแล้วผมเรามา test บนทางเท้าบ้าง <laughs> ถ้าเป็นคนไทยนี่ถ้าเป็นประเทศไทยนี่โอ้โหโดน โพสถ่ายคลิปโพสประจานลงเฟซโอ้ยเค พูดไม่ให้ขาดคำเลย ขยับไปไป ต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็ ก่อนแต่งนี่ดูงั้นๆนะแต่พอแต่งออกมาไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เหมือนกันนะครับผม สวยกว่าที่คิดนะ เรามองขับแบบแรลลี่ดูมั้ง <laughs> ขึ้นเขาแม่งเลย อ่ะเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะโอ้ย เฮ้ย นะครับผมโอ้โห เนี่ยอาจารย์น้องสาวพี่พามาที่เงียบๆแล้ว มาบนเขามาเขย่าบนกันบนเขาอุ้ย
I ain't got time for this shit.
อุ้ย ถ้าของจริงนี่ตายหาไปแล้วเนี่ย
Help me, mama.
อัน มาเหยียบรัวๆผมเหยียบยาว เหมาหมดองกวยโอ้
Oh my God.
my gosh โอ้ my gosh ร้องเสียงหลงเลยอะไรอ่ะพี่พจน์อย่าเพิ่งชวนมาพี่ใจเย็นเทรถอยู่
Sweet baby Jesus.
ใจเย็นนะจ๊ะที่รักไม่ใจเย็นแล้วจังหวะนี้
Help me, mama.
เฮ้ย อีตัวอีผู้หญิงนั่งข้างนี่บอกขออะไรอะ
Oh my God.
ร้องขอความช่วยเหลือครับผมไม่ทันแล้วน้องอยู่กับพี่ไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือครับผมช่วยตัวเองไปก่อนนะจังหวะนี้ ช่วยตัวเอง <laughs> คิดได้โอ้ย ขับรถหวาดเสียวมากโห เหยียบสุด
Sweet baby Jesus.
เหยียบสุดแล้วก็แรงนะครับผมการทรงตัวนี่ถือว่าโอเคนะ เข้าโค้งอะไรง่ายดีนะครับ
Help me, mama.
ถ้าเทียบกับพวกรถ muscle แล้วโอ้โหคนละเรื่องกันเลย อย่างว่ารถซุปเปอร์คาร์ มาไป
Oh my God.
ถอยกันสอนอุ้ยเฉียวเฉียวเฉียวโอ้ my god ร้องโอ้ my god เลยจังหวะนี้ นี่ไงล่ะเดี๋ยวดีจริง test ให้ดูเลย
Sweet baby Jesus.
สุดยอดผมยอดอันนี้แจ่มจริง แนะนำให้ไปลองไปโดนกันดูครับผม <laughs> อ๋อหมอทุกกลวยจังหวะนี้
Help me, mama.
นี่ขี่ย้อนสอนด้วยเป็นไงนักเลงจริงเฮ้ยโอ้โหยี่เคส่วนกัน เดี๋ยวผมจะน้องสาวอยู่พี่ก่อนไอ้นี่ชนจังเลยฮะ ชนทำไม ฮะ
Oh my God.
โอ้ my gosh อ๋ออะไรนะน้องสาวอยากไปอ๋ออยากเข้าค่ายทหารอาจัดไปเดี๋ยวพาไปส่งค่ายทหาร ป่าเดี๋ยวพี่พาไป เสียว
Sweet baby Jesus.
อะไรนะอ๋อมีพ่ออยู่ในกรมได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปส่ง ในค่ายเลยเนาะ ส่งถึงที่ Delivery ความตายครับผม <laughs> ไป บินเข้าค่ายทหารกันดีกว่า
Oh my God.
โอ้ my god โอ้โหบินมาเป็นรถแฮร์รี่พอตเตอร์เลย โอ้ยมาแล้วจ้า ว่าจะน้องสาวลงไหนดีจ้าพี่พาส่งโอ้โห โชว์หลอดไฟเขาแตก หมด
Sweet baby Jesus.
มาแว้นกันหน่อยดีกว่า ไม่มีแว้นไม่รู้จะแว้นอะไรแว้นอีทหารก็ได้มาโอ้โดนไล่ยิง
Beat all.
โดนไล่ยิง
Mama.
ไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือจังหวะนี้ไม่มีใครช่วยน้องได้แล้วอยู่กับพี่อ่ะ no way เหรอพาไปวนรอบๆเฮ้ยถลายแถไปหน่อย อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงคุ้น
Sweet baby Jesus.
เสียงคุ้นเมื่อกี้ เสียงอะไรวะตุ้มตามตุ้มตาม ขนาดรถจีบทหารนี่โหมันขับดักเลยว่ะ
Oh hell.
โอเฮลโอเฮลโอเฮลอะไร ดิฟเฮ้ยรถบรรทุกจอดขวางอย่าขวางสิพี่น้อง พาไปวนสักรอบ แน่นอนจริง โอ้บอกแล้วพาไปเที่ยวค่ายทหารอยู่กับพี่อ่ะ
Sweet baby Jesus.
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
Damn.
โอ้ความคงทนนี่ก็สุดยอดนะผมโดนยิงหลายนัดแล้วยังไม่เป็นไรเลย อย่างว่ารถต่อแต่งมาเต็มพิกัด
Mama.
ความคงทนนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาผม ทนอยู่แล้ว
No way. Oh my God.
อย่าไปสุดผมในวันนี้ ยังไงเราจะหาทางออกแล้วจังหวะนี้เราอยู่ไม่ได้แล้วอันตรายเกินไป
Sweet baby Jesus.
เฮ้ยจีบทหาร ออกแล้วกันออกแล้วกันออกแล้วจ้าเฮ้ยน้ำโอ้โหบิน
Shit.
เฮ้ ย
Help me, Mama.
โอเคลงอย่าง สวัสดีรูปเอ้ยสวัสดีภาพ ขับข้ามได้ไหมเนี่ยอ่ะมาซ้อมเอากำ
Oh my God.
โอ้ my god ชิบหาย อะไรวะน้ำลึกแค่นี้จมน้ำเหรอ
Loser. Crud.
อะไรอ่ะโอ้โห คิดซะว่ามาซ้อมน้ำท่วมที่ก่อนมาเมืองไทยก็บอก เฮ้ยไม่ใช่ก็ไปพาดพิงเมืองไทยกู เอาวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ ดูจะวิ่งไปไหนจ้าน้องสาวเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะวิ่งชิวเลยโอ้โหแล้วแต่งตัวหล่อมาลุยน้ำ <laughs> เอาวิ่ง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 จ็อกกิ้งนี่มึงวิ่งจ็อกกิ้งไงเนี่ยโอ้โหแล้วใส่ส้นสูงวิ่งบนโคลน เอาตาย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 เอาวิ่ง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 วิ่ง จะวิ่งมาราธอนแล้วไงเนี่ยฮะวิ่งมาราธอน เอาวิ่งลงโคลนเนี่ยอ๋อ ไม่ไหวแล้วเว้ย นักหนาเนี่ยฮะ ตำรวจอะไรจะมาส่งลูกค้าหน่อยไหม ผมผิดอะไรเนี่ยคุณทหารคุณตำรวจ ผมมาส่งรถมาส่งลูกค้าอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งหลบได้ด้วย สุดยอดสุดยอดโอ้ยกิ้งหลบ หายแล้วชิบหายแล้วตายหาแล้วโอ้ยจะตายหาแล้ว ขอรถหน่อยเว้ย ขอรถหน่อย รถใครก็ได้โอ้โหมันมาทุกทางเลย นี่นะ ชิบหายแล้วไปเว้ยไปเว้ย โอ้โดนไล่ยิงโอ้โดนยิงกด นี่ก็ยิงจังเลย เออโดนสักทีก็อย่าโดน มาทำไมตำรวจมาทำไมตำรวจฮะเกะกะขวางทาง ฮะยังไง ยิงโดนอีกฮอดิฮะ ลวงไป ใครมีรถมาครับยืมรถหนะครับ รู้แล้วรถใครรถตำรวจนี่แหละมาว่ามาทหารเหรอทหารหน่วยสวัสด หน่วยสวัสดหน่วยสวัสด เออจะตายตายโอ้จะตายโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียว โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้โหมันตั้งด่านยิงเลยโอ้โห แล้วยางแตกเลยประเด็น ชิปหายแล้วเลือดเหลือติ่งแมว โอ้ยยางแตกเลย เอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้โหโอเคโอเคเลือดดีแล้วเลือดดีแล้วปลอดภัยแล้วเฮ้ยแม่ง เฉียวไปนิดนึง โถ่เว้ยไม่ต้องขับ เทสแล้วอยู่ดีทำไมมันเป็นเรื่องไกล เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโอ้ยอุ้ยเทียแถ โอ้โหดูยางไม่มีแล้วอะมีแต่อันนี้แล้วอะมีแต่แม็กแล้วอะ โอ้โห ชุดแม็กโอ้โหพังหมดพังหมดไปเข้าปั๊มหน่อยก็ได้ ไม่มีร้านป่ายางด้วยนึกว่าร้านป่ายาง24ชั่วโมงจะมีปะโถเอ้ยไม่เหมือนเมืองไทยเลย <laughs> อะไรเงี้ยพลาดพิงเงี้ย พลาดพิงเมืองไทยจังเลยเดี๋ยวช่องจะบินเอา ดีกว่าเว้ย ขับหนีดีกว่าเว้ยจังหวะนี้เราก็โทรหาเลขาให้เลขาเคลมให้เรานะผม เลขาเว้ยเคลมรถประกันให้ เอ้ยหายแล้ว โทรครับโทรครับ
I'm here for you.
เคลมหน่อย เอาฮอมารับกูหน่อยเอาตายแล้วไม่ต้องแล้ว ปะโถ มาจ่ายตังค์เรียบร้อย โอ้ <laughs> โอ้ยอะไรกันหนาวเนี่ยโหแล้วต้องเคลมรถอีก แล้วอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไกลเมืองแน่เลย เคลมรถก่อนเคลมรถเอ้ยไม่ใช่โทรหาตัว โทรหาพนักงานเคลมรถสิวะประกันรถ แหมโทรหาอีกตัวเฉย
MMI, we expect the unexpected.
โอ้ยเคลม 11,000 เนี่ยเค
No.
ไม่น่าอะไรกู
I think we can do that.
<laughs> โอเคผมวันนี้เราก็ได้ทำการแต่งรถ อะไรวะ รถอะไรสักอย่างแต่ว่าแต่มาขับเรือได้ไงเนี่ย แป๊บนึงรถอยู่นู่น งงเหมือนกัน เดินไปเดินมามาโผล่เรือใช่โอเคฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนี่ทำอย่างกับ Pirates of Caribbean <laughs> จอดบนบกแม่งเลย <laughs> อินดี้ เรือเกเตอร์ครับผมมันก็คือรถคันนี้ครับผมที่เราแต่งไปวันนี้เนาะมันชื่อว่า Ocelot อะไร Penetrator ทุกอย่าง Penetrator เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับผมนะ ก็โดยรวมก็คุ้มราคาเนาะสวยนะครับผมสวยไปอีกแบบนะก่อนแต่งมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยมันอาจจะเหมือนแบบ รถพวก Lamborghini พวกแบบหัวกระสุนอะไรธรรมดาธรรมดางั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากที่แต่งแล้วก็สุดยอดเลยแจ่มแมวสวยมากครับผม โอเคครับผมก็ ถ้าใครอยากให้พี่แต่งรถคันไหนก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม ตามประเพณีมันต้องบึ้มรถทิ้งใช่ปะวะไม่เอารถมันแพงกูบึ้มเลยแทนแล้วกัน โอเครู้เรื่องไม่ใช่เรือกู <laughs> หนีดีกว่าไปแล้ว บายจ้าอีอี